คุณนายมาดูบ้านหลังนี้กันเธอ วันนี้ เช็คทรัพย์ นี่ ประมูลได้แล้วเรียบร้อย บ้านหลังนี้ใครซื้อฉันแถมเวทีค่ะ เธอจะปาตรงปาร์ตี้กับสามีกับเพื่อนพ้อง เธอมีเวทีร้องเพลง ลดมาก เนี่ย รื้อดีไหม ไว้ทำที่จอดรถทำพื้นที่หน้าบ้านดีกว่าเนาะ นี่ ด้านในบ้านสวยมากเธอ กว้าง ดูสวยไหมทรัพย์หลังนี้ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ดีนะ แต่หลังบ้านเนี่ยคงจะต้องก่อตามคอนเซปต์ทำเป็นห้องครัว อย่างสวย หลังนี้จะเนรมิตให้สวยเลยไปไปดูชั้นสองกัน บันไดยังใช้งานได้ดี ไม้เนื้อแข็ง ถือว่าสวย เธอไปดูชั้นสอง แต่กระบงกระเบื้องสุขภสุขภัณฑ์ห้องน้ำฉันเปลี่ยนใหม่หมดนะ ดู นี่ ห้องนอน ฉันถ่ายไวนะ เพราะว่า รีบเนาะมันมีหลายหลังที่จะต้องเข้าไปดูไปดูของเพื่อนด้วย หลังบ้านไม่ติดกับใครถือว่าเป็นแอเรียที่ดีเป็นพื้นที่ที่ดี